สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวแฟนเพจ J Motor Trade Facebook แล้วก็พี่ๆชาว TikTok ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะครับบอมแล้วก็ทีมงาน J Motor Trade นะครับวันนี้มานำเสนอรถสวยๆ สภาพใหม่ สภาพป้ายแดงรถเจ้าของเดียว มี warranty ศูนย์ ซื้อครบจบที่ J Motor Trade ครับวันนี้บอมมีรถมาไลฟ์ให้ดู 4 คันแบบเจาะจงถึงโครงสร้างรถยนต์รวมถึงออปชั่นภายในภายนอก นะครับผมก่อนจะไปดูรถนะครับขออนุญาตแนะนำร้านของเราก่อนนะครับตั้งอยู่บนถนนศรีนครินทร์ปากซอยศรีนครินทร์30นะครับผมมาไม่ถูกไงก็กิ้งก้างเข้ามาได้ครับหรือ inbox สอบถามได้นะครับผมวันนี้มีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆจากโชว์รูมเจมอเตอร์เทรดครับออกรถกับเราวันนี้รับส่วนลดทันที 20,000 บาท รับส่วนลด 20,000 บาทนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ มองหารถยนต์ นะครับผม มองหารถยนต์มือ 2 สภาพป้ายแดงมี warranty ศูนย์นะครับพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนาน 1 ปีนะครับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปีนะครับแล้วก็รวมถึงโครงสร้างรถยนต์รับประกันลงสัญญาให้ชัดเจนลูกค้าซื้อไปสบายใจได้ทั้งคนซื้อแล้วก็คนขายนะครับเพราะว่ารถที่นี่คัดสรรคุณภาพเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อนะครับโอนกรรมสิทธิ์ได้ 100% ทุกอาชีพออกได้0 บาทออกรถนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าผู้รับเหมาก่อสร้าง นะครับพ่อค้าแม่ค้าขายส้มตำทุกอาชีพออกได้หมดรวมถึงพี่ๆ LINE MAN ด้วยนะครับไรเดอร์ทุกท่านที่สนใจรถยนต์มือ2นะครับเอกสารไม่ยุ่งยาก กิงก้างเข้ามาหาบอมได้เลยนะครับผมเราไปดูรถคันแรกกันเลยครับเป็น รถยนต์ ชนช็อปเลยก็ว่าได้คันนี้เป็นโฉมปัจจุบันนะครับเป็นโตโยต้ายาริสครับคันนี้มาพร้อมรถยนต์สีขาวเป็นรถฮาร์ดแบ็ก5ประตูและที่สำคัญรถคันนี้นะครับจดทะเบียนปี 2021 เลขไมล์ 3,000 กิโลเท่านั้นนะครับถ้านับอายุเดือนนี้ประมาณสัก 7-8 เดือนได้นะครับสำหรับโตโยต้ายาริสคันนี้นะครับราคาหน้าร้านขายอยู่ 499,000 บาทนะครับสำหรับไลฟ์สด จองทันทีนะ 479,000 บาทสำหรับโตโยต้ายาริสคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นรถสีขาวรถเจ้าของเดียวเน้นย้ำกันอีกรอบหนึ่งครับ 479,000 บาทได้สเกิร์ตรอบคัน ได้โฉมปัจจุบัน จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนยาวๆ84 งวดนะครับผมรูปร่างหน้าตาของเขาคือดุสวยหล่อมากๆสำหรับโตโยต้ายาริสคันนี้นะครับผมการดีไซน์ของเขาก็ถือว่าสวยนะครับตอบโจทย์วัยรุ่นนะครับเข้ากับยุคเข้ากับสมัยมาพร้อมสเกิร์ตรอบคันระบบไฟหน้าแบบ ไฮโดรเจน สภาพสวยนะครับเหมาะกับการใช้งานในเมืองเพราะว่าเป็นรถอีโคคาร์นะครับรองรับน้ำมัน E20 ได้นะครับก็ประหยัดน้ำมัน ยังได้ในส่วนของ warranty ศูนย์ด้วยนะครับโตโยต้ายาริสนะครับให้ warranty ศูนย์จากศูนย์โตโยต้ามา 5 ปี 150,000 กิโลนะครับแล้วก็ซื้อกับโชว์รูม J Motor Trade ก็รับไปอีกนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก 1 ปีโอ้โหครบ นะครับ 479,000 บาทไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ จัดเต็มฟรีดาวน์นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้ากันเดี๋ยวผมขออนุญาต พาพี่ๆชาว TikTok แฟนเพจ J Motor Trade Facebook นะครับดูในส่วนของตัวโครงสร้างรถยนต์ ว่าสภาพโครงสร้างเขาสวยมาก เลขไมล์น้อยมากคันนี้นะครับผม เดี๋ยวพามาชมกันเลยนะครับคันนี้นะครับ Toyota Yaris นะฮะคันนี้สภาพสวยมาก ปี 2021 นะครับผมเลขไมล์น้อยมากคันนี้นะครับนี่เลย ผมพามาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับรุ่นนี้มีการออกแบบดีไซน์ใหม่เป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีโครงสร้างต้องบอกว่าเดิมสนิท ไม่เคยผ่านการทำสีไม่มีอุบัติเหตุหนัก นะครับผมสภาพแบบป้ายแดงมากๆสำหรับคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว marking ของเครื่องยนต์ก็คืออยู่ครบหมดเลยสำหรับโตโยต้ายาริสคันนี้นะครับสามารถจองออนไลน์ได้ นะครับจองออนไลน์ได้เลยนะครับดูผ่านวิดีโอนี้คลิปนี้ไลฟ์สดนี้นะครับก็ ดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าโครงสร้างสภาพเขาเป็นยังไงบ้างโอเคเราไปดูในส่วนของภายในกันครับเป็นยังไงบ้าง ไปดูในส่วนของภายในของรถยนต์รุ่นนี้กันเลยนะครับภายในของเขาก็ สวยงามมากครับสำหรับโตโยต้ายาริสรุ่นนี้นะครับมาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับคันนี้ เลขไมล์ 2,000 กิโลนะครับคันนี้ เลขไมล์น้อยมากๆนะครับพวงมาลัย multifunction ระบบแอร์ก็เป็นเปิดปิดธรรมดายังไม่ออโต้นะครับส่วนหน้าจอก็รองรับในส่วน AUX USB นะครับ MP3 FM ปกติทั่วไปก็ standard ที่ให้มานะครับเบรกมือก็เป็นเบรกมือธรรมดานะครับภายในก็ มาด้วยโทนสี ดำนะครับรุ่นนี้สภาพสวยเลขไมล์ 2,000 กิโลเท่านั้นปี 2021 นะครับกับราคา 479,000 บาทครับ นะครับใครที่หาอยู่ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับรถคันนี้จองจบไม่ต้องรอรถนะครับผมเราไปดูในส่วนของบริเวณด้านหลังกันครับ เรามาดูในส่วนของบริเวณด้านหลังกันนะครับผม โอ้โหสภาพใหม่มากสำหรับโตโยต้ายาริสรุ่นนี้เป็นเบาะกำมะหยี่ระบายความร้อนได้ดีนะครับสภาพใหม่กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับใครที่หาอยู่คันนี้ตอบโจทย์มากๆสำหรับโตโยต้ายาริสนะครับผม เรามาดูในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้าง รุ่นนี้เป็นฮัชแบ็ก5ประตูก็ภายในก็กว้างขวางนะครับเป็นฮัชแบ็ก5ประตูโครงสร้างสภาพนี่คือแบบเดิมมากๆเดิมแบบเดิมจริงๆกลิ่นสภาพคือกลิ่นใหม่มากๆ
อยากออกรถครับ แต่น้ำมันแพงเหลือเกินต้องหยุดไว้ก่อน
ครับผมมีรถไฟฟ้านะครับ ลูกค้าที่สนใจในส่วนของรถยนต์ก็มีรถไฟฟ้านะครับ ค่าใช้จ่ายไฟฟ้าในเดือนละประมาณ 500 บาท นะครับสามารถเสียบชาร์จที่บ้านหรือว่าเดินทางไกลเรามีรถไฟฟ้านะเป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับเป็นของแบรนด์ MG นะครับถ้าอยากดูก็กด 1 มาเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับสำหรับรถยนต์โตต้านะครับยาริสมาพร้อมสเกิร์ตรอบคันเลขไมล์ 2,000 กิโลคือสภาพใหม่มากๆสำหรับโตต้ายาริสรุ่นนี้นะครับเป็นรถปี 2021 นะ นับจริงๆ รถเพิ่งจะได้ประมาณยังไม่ถึงปีเลยอะ ประมาณ 6-7 เดือนนะ รุ่นนี้สีขาวสภาพเดิมมากๆสำหรับโตต้ายาริสนะครับผมใครสนใจก็ inbox สอบถามคอมเมนต์กันเข้ามาหรือว่า โทรมาหาเราก็ได้ นะครับผมหรือฝากเบอร์ทิ้งไว้เดี๋ยวเรามีทีมงานแอดมินโทรกลับไปให้ข้อมูลนะครับโอเค เรามาดูในส่วนของรถ crossover กันบ้างครับพี่ เรามาดูในส่วนของรถ crossover กันบ้างครับเป็นแบรนด์ MG ครับรุ่นนี้เป็นโฉมปัจจุบัน นะครับสภาพโครงสร้างนี่คือแบบเดิมสนิทรถสวยมาก เลขไมล์ 12,000 กิโลครับจดทะเบียนปี 2021 โปรโมชั่นครับพี่ 659,000 บาทเป็น 1.5x นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อป โฉมปัจจุบันท็อปสุดมีหลังคา panoramic sunroof มาพร้อม rack หลังคา ด้านหน้ากระจงกระจังมีการดีไซน์ใหม่ในเรื่องของระบบไฟด้านหน้านะครับมาพร้อมแบบไฟแบบ LED นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าตัดสีดำแล้วก็แซมด้วยโครเมียม สวยมากๆสำหรับรุ่นนี้นะครับผมโครงสร้างไม่ต้องพูดถึงครับเพราะที่นี่การันตีในส่วนของโครงสร้างรถยนต์อยู่แล้วนะครับรุ่นนี้ 12,000 กิโลแล้วก็เป็นรถสีเดิมนะครับที่สำคัญรถ MG ยังได้ในส่วนของ warranty ในส่วนของ warranty เครื่องเกียร์ช่วงล่างนะครับจากศูนย์ MG เนี่ย 4 ปี มีให้ครบเลย เราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับรุ่นนี้ออปชั่นเขาได้มาในส่วนของกล้อง 360 องศาด้วย เดี๋ยวบอมพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ โครงสร้างกันนะครับรุ่นนี้ต้องบอกว่าเปิดประตูมานี่คือกลิ่นใหม่มาก นะครับกลิ่นใหม่มากเพราะว่ารถวิ่งเพียง 12,000 กิโลเท่านั้นนะครับน้อยมากๆนะครับคันนี้ปี 2021 นะครับรุ่นนี้สภาพสวยมากโอ้โหเปิดมานี่คือแบบ สภาพใหม่มากนะครับรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเป็นเครื่องยนต์เบนซิน นะครับผมสภาพสวยมากๆโครงสร้างอะไรเดิมหมดนะครับ marking จาก MG อยู่ครบนะครับนี่เลยกล่องควบคุมฟิวส์พลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับอันนี้คือจุดขายเลยนะครับผมสภาพสวยมากใครอยากได้รถอะไรก็คอมเมนต์มาครับพี่ นะครับสภาพสวยมากนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์อยากได้รถอะไรก็คอมเมนต์มาบอกบอมได้บอมพาไปดูนะครับคือสภาพสวยนะครับคันนี้ปี 2021 กับราคา 659,000 บาทนะครับ 659,000 บาทเท่านั้นสำหรับ MG สีขาวรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปบอกก่อนนะคันนี้เป็นรุ่นท็อปเลยนะครับมีการดีไซน์ใหม่ก็เป็นโฉมปัจจุบันที่อยู่บน MG นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันครับ เรามาดูในส่วนของภายในกันครับ รุ่นนี้มาพร้อมเบาะหนังโทนน้ำตาลตัดดำโอ้โห แบบหล่อสปอร์ตมาก เหมือนยกออปชั่นบนยุโรปมาอยู่บน MG นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มาพร้อมหลังคา panoramic sunroof นะครับ
น้ำมันเชื้อเพลิงเหลือน้อยมาก
โอ้โห นี่ยังเข้ามานี่คือแบบ
กรุณาแวะเติมน้ำมัน
เตือนนะครับ เป็นระบบ iSmart สั่งด้วยเสียง หน้าจอมีการดีไซน์ใหม่นะ ประมาณ 10 นิ้วนะครับ แล้วกล้องได้ในส่วนของกล้อง 360 องศา คือดูได้ทั่วทิศเลยนะครับ ระบบแอร์เป็นออโต้ พวงมาลัย multifunction ครบนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ มีเบรกมือไฟฟ้าให้ มี Start Stop ให้ครบเลย ระบบไฟหน้าเปิดปิดแบบออโต้นะครับ ระบบแอร์เย็นฉ่ำสภาพใหม่มากสำหรับรุ่นนี้ หน้าจอไม่ต้องพูดถึงครับ ออปชันครบมากสำหรับรุ่นนี้ นะครับ ออปชันครบจริงๆสำหรับรุ่นนี้เลยนะครับ สามารถเชื่อมต่อในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดนะครับบลูทูธเชื่อมต่อได้หมดเลยเป็นจอทัชสกรีน นะครับ ใครหาอยู่คันนี้ตอบโจทย์มาก ออปชันครบ ราคาไม่แพงปีใหม่ ได้ Navigator ด้วย เบาะหนังสภาพใหม่มากคันนี้นะครับ แล้วได้ในส่วนของเบาะหนังตัดโทนสีน้ำตาล ดูแบบแนวสปอร์ตออกแนวเท่มากๆนะครับผมเดินทางไกลคือโฉมเนี้ยเดินทางไกลค่อนข้างขับดีกว่าตัวเก่าเยอะ เพราะว่ามีการ minor change ใหม่ รู้สึกเกียร์จะได้ประมาณ8 speed นะครับผมสำหรับ MG รุ่นนี้ ใครสนใจหรือกำลังมองหารถ crossover รถครอบครัว ปีใหม่รุ่นท็อปราคาไม่แพง คันนี้เลยครับ 659,000 บาท เลขไมล์ 12,000 กิโลเท่านั้นนะครับผมใครหาอยู่ก็เรียนเชิญได้นะครับผมเราไปดูในส่วนของ สัมภาระด้านหลังกันบ้างครับ ห้องโดยสารด้านหลังเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ดูครับ สภาพใหม่มาก คันนี้เป็นสภาพแบบป้ายแดงเลยนะครับกลิ่นใหม่ยังอยู่ได้รถสีขาวด้วยนะครับ ซื้อที่นี่ซื้อครบจบเลยนะครับผม จองหรือตัดสินใจทันทีนะครับ รับส่วนลดจากโชว์รูมเจมส์ของเรา 20,000 บาทนะครับ สภาพโครงสร้างคือเดิมมากๆสำหรับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบริเวณด้านท้ายกันบ้าง นะครับ รุ่นนี้ โอ้โห การดีไซน์มีการออกแบบใหม่นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุดเป็น ZS iSmart นะครับ น้ำมัน นะครับ แล้วก็นี่เลยสปอยเลอร์บนให้ แล้วก็การดีไซน์ของเขาในการเปิดตัวก็ออกแบบแนวสปอร์ตนะ เปิดฝาท้ายนี่ ระบบไฟด้านท้ายก็มาพร้อม LED ครบหมดเลย มีกล้องหลังมีเซ็นเซอร์ มีสเกิร์ตหลังครบเลยนะครับกลิ่นใหม่มากโครงสร้างไม่ต้องพูดถึง 12,000 โลปี 21 นะครับ รถประมาณ 1 ปีเนี่ย สภาพไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ใหม่มากสำหรับ MG นะครับสำหรับ MG ZS รุ่นนี้นะครับ ใครหาอยู่ผมว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆสำหรับ MG ZS รุ่นนี้นะครับ ปี 2021 659,000 บาทเท่านั้น นะครับผม เดี๋ยวเราไปดู 2 คันสุดท้ายกันนะครับ เป็นรถครอบครัว PPV นะครับ มาพร้อมรถยนต์ Mitsu Pajero Sport โฉมปัจจุบันเลยนะครับ คันนี้ได้โฉมปัจจุบันเลยเป็นสีดำคันนี้ปี 2020 นะครับ เลขไมล์ 63,000 กิโลเท่านั้น เป็นรถปี 2020 นะครับ รุ่นนี้เป็น 2.4 GT Premium ขับเคลื่อน4ล้อสีดำโฉมปัจจุบัน รุ่นนี้หน้าตาดุๆหล่อๆมากนะครับใครที่หาอยู่ผมว่าคันนี้สวย เพราะว่าได้รุ่นท็อป ป้ายแดงออกห้างประมาณ1.7 ล้านแต่มาที่โชว์รูมเจมอเตอร์เทรดขายอยู่ที่ 1,259,000 บาทเท่านั้น เป็นรถสีดำ 63,000 โล ปี 2020 เป็นรุ่นท็อป นะครับมาพร้อมกล้อง 360 องศา แล้วก็ rack หลังคาเขาทำแบบ built-in นะ ไม่ได้แบบติดนะ เป็นแบบ built-in นะครับ มีเซ็นเซอร์เตือนรอบคันเลย กล้อง 360 องศา ครบเซตเลยสำหรับมิตซูปาเจโร่รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวบอมพาไปดูในส่วนของภายในกันนะครับ ภายในเป็นอย่างไรบ้างสำหรับมิตซูปาเจโร่รุ่นนี้ต้องบอกว่า เขามีการพัฒนาในส่วนของระบบภายในใหม่นะครับ มาในส่วนของหน้าจอมีการปรับเปลี่ยนหน้าจอให้ดูใหญ่ขึ้น พวงมาลัย multifunction ครบ paddle shift ระบบไฟหน้าเปิดปิดแบบออโต้นะครับ กล้อง 360 องศานะครับ ได้ในส่วนของนี่เลยขับเคลื่อน 4 ล้อ นะครับไม่ว่าจะเป็นขึ้นเขาลงเขาขึ้นสะดวกสบาย ระบบแอร์ก็เป็นออโต้แยกอิสระซ้ายขวา นะครับ มีเบรกออโต้โฮมีเบรกมือไฟฟ้า ครบเลยนะครับ รุ่นนี้สภาพสวยมากใครที่หาอยู่นะครับ รถครอบครัว ผมบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์ภายในใหม่มากนะครับ สภาพป้ายแดงเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับ ยังได้ในส่วนของจอเพดานก็มีการปรับ เปลี่ยนให้มันดูใหญ่ขึ้น นะครับ รุ่นนี้เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังเลยนะครับ ห้องโดยสารคือกว้างขวางมาก คันนี้เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ PPV นะครับนี่เลยหน้าจอก็ขนาดใหญ่ขึ้น ถ้าเป็นตัวเก่าหน้าจอจะเล็กกว่านี้นะครับ แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายในส่วนของห้องโดยสารก็ให้ในส่วนของระบบแอร์แยกเป็นตอนๆไป นะครับ นี่สามารถเปิดปิดแอร์ระบบหนาวร้อนข้างบนได้นะครับ ถือว่าลงตัวมากๆสำหรับมิตซูปาเจโร่สปอร์ตรุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างการขับขี่ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับมิตซูปาเจโร่นะครับ โอเค เดี๋ยวบอมไปดูคันสุดท้ายกัน เป็นมิตซูปาเจโร่เหมือนกันครับ เรามาดูในส่วนของคันสุดท้ายกันครับ เป็นรถยนต์มิตซูปาเจโร่สปอร์ต คันนี้เป็นรถสีขาวปีจดทะเบียน 2019 2.4 GT Premium ขับเคลื่อน 4 ล้อเหมือนกันสำหรับรุ่นนี้นะครับ จองรับส่วนลดทันที 20,000 บาทนะครับ ใครหาอยู่ก็เรียนเชิญได้นะครับผมสำหรับรถยนต์รุ่นนี้ครับมิตซูปาเจโร่สปอร์ตครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ การออกแบบดีไซน์ตัวนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายนะครับ ก่อนมีการปรับเปลี่ยนโฉมนะครับ รุ่นนี้จุดเด่นของรถคันนี้จะบอกว่านอกจากได้รถปีใหม่แล้วก็เป็นโฉมสุดท้ายก่อนมีการปรับเปลี่ยนโฉมนะครับมันจะบอกว่าเลขไมล์คันนี้ 50,000 กิโลเท่านั้นนะครับ 50,000 กิโลเท่านั้น เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อกล้อง 360 องศามาครบเลย ระบบไฟหน้า โปรเจคเตอร์มี Daytime Running Light ให้ครบเลยกระจงกระจังตัดตัวรถได้ดูโดดเด่นสวยงามสปอร์ตเท่มากๆบอกว่าช่วงล่างคันนี้เคลมว่าดีมาก นะครับเลขไมล์น้อยนะครับเลขไมล์น้อยแล้วก็มีในส่วนของระบบความปลอดภัยนี่คือครบครันมากสำหรับมิตซูปาเจโร่รุ่นนี้นะครับเป็นรถปี 2019 นะครับกับราคา 139,000 บาทเท่านั้น นะครับ 139,000 บาทเท่านั้นสำหรับมิตซูปาเจโร่ปี 2019 เดี๋ยวบอมพาไปดูในส่วนของภายในนะครับว่ามีความแตกต่างจากตัวใหม่แบบไหนนะครับผม จริงๆแล้วแบบฟอร์มในส่วนของมิตซูปาเจโร่ภายในก็แทบจะไม่มีความแตกต่างกัน นะครับ สิ่งที่แตกต่างกันก็ในเรื่องของจอนะครับพวงมาลัย multifunction มีให้เหมือนกัน Paddle Shift มีให้ Cruise Control มีให้ระบบเปิดปิดไฟหน้ามีให้นี่เลยขับเคลื่อน4ล้อเบรกมือไฟฟ้าแต่รุ่นนี้ยังไม่เป็นเบรกออโต้โฮรุ่นนี้เป็นรถปี 2019 นะครับรุ่นนี้เป็นตัว Minor Change สามารถรองรับ DTV ได้นะครับผม นะครับสภาพสวยมากนะครับมีเซ็นเซอร์ให้ครบหมดเลยนะครับ สภาพสวยมากแล้วก็ได้ในส่วนของจอนะครับ จอที่บอมบอกไปคือถ้าเป็นตัวเก่าจอมันจะเล็กแต่ลูกค้าก็สามารถปรับเปลี่ยนจอให้มันดูใหญ่ขึ้นได้นะครับเดินทางไกลไปกับครอบครัวหรือว่าลูกค้าท่านใดที่มีครอบครัวมีลูกอย่างเงี้ยครับก็สามารถดูหนังฟังเพลงได้นะครับผมก็คือตอบโจทย์มากๆสำหรับมิตซูปาเจโร่รุ่นนี้นะครับเป็นรถปี 2019 กับราคา 139,000 บาทใครหาอยู่คันนี้ตอบโจทย์ นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องสัมภาระด้านหลังกัน โอ้โหเปิดมานี่เลยนะครับรถของโชว์รูมเจมเทนะครับมีการ ตรวจสภาพนะครับจากขายดีนะครับก็คือ ตรวจสภาพโครงสร้างจากขายดีเรียบร้อยมีใบการันตีให้ว่าโครงสร้างรถยนต์อยู่ในสภาพสมบูรณ์ 100% ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำแน่นอนนี่เลยนะครับเรามีใบรับประกันให้นะครับผมแล้วก็ยังได้ในส่วนของระบบห้องโดยสารนะครับก็แยกแอร์ให้เหมือนกันเป็นเบาะหนังโทนสีดำนะครับแล้วก็นี่เลยมี USB ให้ 2 จุด นะครับมี power outlet ให้ถึง 12 โวลต์ แล้วก็ 120 วัตต์ มีให้ครบเลยสำหรับมิตซูปาเจโร่รุ่นนี้ใครหาอยู่อยากได้รถอะไรไม่ว่าจะเป็น PPV SUV รถ Crossover City Car Eco Car เรามีให้ครบนะครับใครหาอยู่นะครับผมไม่ใช่4คันนี้อยากได้รถอะไรคอมเมนต์เข้ามาหรือโทรมาที่หมายเลข061 1199 789 นะครับ061 1199 789 หรือ @J Motor มานะครับมีทีมงานฝ่ายขายทีมงานแอดมินคอยให้บริการลูกค้าทุกท่านติดปัญหาตรงไหนนะครับเข้ามาโทรมาปรึกษากันนะครับ ปรึกษากันจัดไฟแนนซ์ก่อนนะครับ นะครับผมโอเคสำหรับใครที่มองหารถนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดการรีวิวรถยนต์เข้าใหม่จากโชว์รูม J Motor Trade แล้วก็รวมทั้งยังได้ในส่วนของ โปรโมชั่นดีๆจากโชว์รูม J Motor Trade นะครับเพราะว่าที่นี่มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยที่จะมอบให้กับคุณลูกค้านะครับก่อนจากลากันครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับจองกับเราออกรถกับเราวันนี้นะครับรับส่วนลด 20,000 บาทนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ 1 ปี ประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปี และเน้นย้ำว่ารถของเราเป็นรถมี warranty ศูนย์ นะครับเป็นรถใหม่สภาพป้ายแดงใครที่หาอยู่ โชว์รูม J Motor Trade ตอบโจทย์ครับสำหรับวันนี้บอมแล้วก็ทีมงาน J Motor Trade ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่รับชมการไลฟ์สดจากโชว์รูม J Motor Trade นะครับอยากได้รถอะไรก็กิ้งกลางกันเข้ามาสำหรับวันนี้บอมและทีมงาน J Motor Trade ต้องลาคุณลูกค้าทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ สวัสดีครับ